สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องเกิดแก่เจ็บโตทางช่อง Thai PBS หน้าร้อนแห่งการเรียนรู้กับบทเรียนเจ็บๆของคนสองวัย ผลงานจากค่ายฟินแลนด์สตูดิโอนำแสดงโดยพิมมาพิมมาดาหรือพิมมา pixxie ต้น แมคอินทอช ใหม่ นัฏฐา แพรซันแพรงาม กิ๊ฟท์ ธิติยาหรือกิ๊ฟท์ T-Skirt และทัพนักแสดงคับคั่งเกิดแก่เจ็บโตเป็นเรื่องราวของแจน เด็กสาวมัธยมปลายวัย สิบเจ็ด ปี แม้ภายนอกเธอจะเงียบๆธรรมดาธรรมดาเหมือนเด็กทั่วไปที่ไม่ได้โดดเด่น แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นเนิร์ดที่หมกมุ่นอยู่กับการพัฒนา เอ ไอ เพื่อหาช่องทางทำเงิน ด้วยความเชื่ออันแรงกล้าว่า เอ ไอ จะยิ่งเข้ามามีบทบาทกับชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ และจะมาแทนที่ความสามารถของมนุษย์ในไม่ช้า แต่แจนก็ต้องพบกับจุดหักเหครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อถูกคุณครูที่โรงเรียนจับได้ว่าใช้โปรแกรม เอ ไอ ทำการบ้านและรายงานมาตลอดปีการศึกษา บทลงโทษที่แจนได้รับคือการถูกไล่ออก แต่โชคดีที่เธอได้รับโอกาสแก้ตัว ด้วยการเข้าโปรแกรมบำเพ็ญประโยชน์ และสถานที่ที่แจนต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ ก็คือที่ร้านรับฝากสวหรือสูงวัย สังคมผู้สูงอายุที่ประเทศไทยและโลกกำลังเผชิญอยู่ เปิดโอกาสให้ป้าภา หญิงสาววัย หกสิบ ต้นๆ เปิดบ้านตึกแถว แปลงโฉมเป็นคาเฟ่กึ่งเนอร์เซอรี่ขนาดย่อมๆ ในชื่อ Senior Smart บริการรายวันแก่คนทำงานที่ไม่มีเวลาดูแลญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน ให้มาฝากไว้ที่ร้านของเธอ แจนที่ชีวิตปกติมีแต่ง่วนอยู่กับหน้าจอคอม เมื่อต้องมารับมือกับเหล่าผู้สูงอายุที่มีความต้องการหลากหลาย ก็ต้องเจอกับสารพัดปัญหา จนป้าภาเกือบจะขอให้เธอเลิกมาบำเพ็ญประโยชน์ แต่ด้วยเรื่องโอกาสทางการศึกษา ประกอบกับเห็นว่าแจนมี skill ในการใช้คอมพิวเตอร์ เธอจึงมอบงานใหม่ให้กับแจน ซึ่งน่าจะใช้ความสามารถของเธอได้อย่างตรงจุดกว่า และนั่นก็พาให้แจนได้มาพบกับลุงนก ลุงนกเป็นชายวัย หกสิบ friend zone ของป้าภา ทั้งคู่รู้จักและอยู่ในชีวิตของกันและกันมาเกือบ ยี่สิบ ปี ลุงนกเป็นนักเขียนและคอลัมนิสต์ เจ้าของนามปากกาไร้รัง เคยมีผลงานรวมถึงเรื่องสั้นเข้ารอบรางวัลซีไรต์เมื่อ สามสิบ ปีก่อน แต่ไม่เป็นที่รู้จักและไม่มีใครสนใจงานของแก ปัจจุบันลุงนกเขียนคอลัมน์ชื่อเกิดแก่เจ็บตาย ตอบคำถามสัพเพเหระจากแฟนคลับทั้งบ้าน ด้วยแนวทางปลงๆลงเพจรายสัปดาห์ ทว่าแกกลับเพิ่งประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม และต้องเข้าเฝือกแขนทั้งสองข้าง การใช้มือไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงานเขียนของแกที่ต้องใช้หาเลี้ยงชีพ แต่ความที่ทำงานคนเดียวมาทั้งชีวิต แกจึงไม่มีผู้ช่วย และไม่เคยเรียนรู้การทำงานเป็นทีม แต่เมื่อถึงคราวจำเป็น ลุงนกจึงต้องยอมทำงานร่วมกับแจนอย่างไม่เต็มใจนัก การร่วมงานกันของแจนและลุงนกเต็มไปด้วยปัญหาตลอดเวลา ที่ต้องพิมพ์ในสิ่งที่ลุงนกคิด แจนขัดใจที่บทความเต็มไปด้วยคอมเมนต์ที่สะท้อนถึงการมองโลกด้วยแว่นที่ต่างกันระหว่างเจน ด้านลุงนกก็ดูอึดอัดที่มีคนคอยมาส่ายหัวหรือหัวเราะในความคิดของเขา จนความหัวเราะของทั้งคู่เกือบจะทำให้ทั้งสองแตกหักอยู่หลายครั้ง แต่ทั้งคู่ก็พยายามหาวิธีอยู่ร่วมกันให้ได้ เพราะความจำเป็นของแต่ละฝ่าย โดยมีความช่วยเหลือจากป้าภาและลูกเกด เมื่อทำงานด้วยกันนานขึ้น รวมถึงได้คลุกคลีกับชีวิตมนุษย์สูงวัยในร้านซีเนียร์สมาร์ทที่ใช้เป็นที่นัดพบในการเขียนงาน ก็พอจะทำให้แจนเปิดใจกับลุงนกมากขึ้น เช่นเดียวกับลุงนกที่ยอมเปิดใจฟังความคิดเห็นจากแจนที่เข้ามาช่วยขัดเกลาให้งานเขียนของเขาร่วมสมัยและอ่อนโยนขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่งานเขียน แต่ก็ยังรวมถึงนิสัยของทั้งคู่ด้วย แจนเริ่มมองเห็นช่องทางการทำเงินจากการพัฒนา เอ ไอ เพื่อใช้เป็นเพื่อนผู้สูงอายุ เธอจึงมีโอกาสได้พูดคุย research จากบรรดาผู้สูงอายุทั้งหลายที่แวะเวียนมาใช้บริการของร้าน ขณะเดียวกันลุงนกก็เปิดเผยความตั้งใจก่อนตายที่อยากจะเขียนงานเพื่อเยียวยาและชำระล้างบาดแผลของตัวเองในอดีต ทั้งแจนและลุงนกเริ่มได้เรียนรู้ปูมหลังชีวิตของกันและกัน ลุงนกเคยมีผู้หญิงที่รักมากคนหนึ่งสมัยเป็นนักเขียนหนุ่มไฟแรง แต่ก็ต้องแยกทางกันไปด้วยนิสัยหัวรั้นของลุงที่ทำให้ไม่มีใครทนอยู่ด้วยได้แต่สิ่งที่เขาไม่เคยได้รู้ก็คือผู้หญิงคนนั้นท้องกับเขา และให้กำเนิดเด็กชายคนหนึ่งที่เขาไม่เคยมีโอกาสได้ดูแลเลย กลายเป็นปมในใจที่ฝังอยู่ในใจของเขามาจนถึงปัจจุบัน ที่พอเขาสำนึก แต่ก็ไม่เคยได้รับการให้อภัยจากลูก เช่นเดียวกับแจน พ่อแม่ของเธอหย่าร้างกันตั้งแต่เด็ก แม่แจนจึงกลายเป็นคนติดเหล้าที่ทั้งคุ้มดีคุ้มร้ายอยู่ตลอด แจนไม่เคยได้เห็นตัวอย่างความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เธอไม่เชื่อเรื่องความสัมพันธ์ ไม่เชื่อในมนุษย์ ปิดกั้นความรู้สึก และคิดว่าความสัมพันธ์กับ เอ ไอ นั้นต่างหากที่จัดการได้ง่ายกว่า แม้จะโกรธลุงนกที่ทำตัวน่าผิดหวังในอดีต ซึ่งทำให้เธออดคิดเปรียบเทียบกับเรื่องพ่อตัวเองไม่ได้ แต่เมื่อลุงนกแสดงความจริงใจ ยอมเปิดใจว่างานเขียนชิ้นสุดท้ายที่เขาตั้งใจจะเขียนก่อนตาย แท้จริงแล้วคืองานที่เขาตั้งใจเขียนถึงคนรักเก่าที่เป็นแผลฝังใจมาตั้งแต่สมัยหนุ่ม เป็นงานที่สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกผิดในใจของเขา เพื่อสารภาพบาปครั้งสุดท้ายกับลูกชาย แจนเองจึงตัดสินใจยอมช่วยเหลือลุงนกอย่างเต็มที่ไปพร้อมๆกับการแก้ปัญหาของตัวเอง ทั้งเรื่องอนาคตที่ต้องเลือกเส้นทางชีวิต รวมถึงการจัดการความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โดยไม่รู้ตัวเลยว่าคนสองเจนที่จับพลัดจับผลูต้องมาทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิด ความรู้สึก รวมทั้งบาดแผลชีวิตแก่กัน ก็ค่อยๆเพิ่มพูนมิตรภาพ เกิดเป็นการเรียนรู้ เข้าใจกันและกัน ที่จะพาทั้งสองคนก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด เพื่อเติบโตอย่างมั่นคงไปอีกขั้นพร้อมๆกัน โดย character ของตัวละครคนที่หนึ่ง พิมมาพิมมาดา หรือพิมมา pixxie รับบทเป็นแจน เด็กสาววัยสิบเจ็ด ปากร้าย ตรงไปตรงมา ขาดความอ่อนโยน บางครั้งก็ดูเย็นชา แต่แท้จริงแล้ว เธอเป็นคนอ่อนไหวมาก เพียงแต่แสร้งทำเป็นเข้มแข็ง เธอจึงได้พัฒนา เอ ไอ เพื่อมาช่วยในหลาย ๆ เรื่อง คนที่สอง ต้น แมคอินทอช รับบทเป็นลุงนก ชายวัยกลางคนอายุ หกสิบ เป็นคนเผด็จการ ชอบใช้ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ แต่ก็มีความอ่อนโยนตามแบบฉบับนักเขียนที่เข้าใจโลก ลุงนกเป็นอดีตนักเขียนตกอับ จึงต้องมาเขียนคอลัมน์รายสัปดาห์เพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่ก็จับพลัดจับผลูต้องมาร่วมงานกับแจน คนที่สาม ใหม่ นัฏฐา รับบทเป็นป้าภา เพื่อนคนสนิทของลุงนก เป็นคนใจดี ใจเย็น แต่เมื่อเอาจริงก็หนักจนดูน่ายำเกรง ป้าภาเปิดบ้านตัวเองเป็นกิจการรับฝากผู้สูงวัย และดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ คนที่สี่ แพรซันแพรงาม รับบทเป็นลูกเกด เพื่อนสนิทของแจน แต่นิสัยต่างกันสุดขั้ว ลูกเกดเป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ใจเย็นเข้ากับคนได้ดี เพราะมีพื้นฐานครอบครัวที่อบอุ่น และลูกเกดก็ยังเป็นนักวิ่งอนาคตไกลของโรงเรียน และคนที่ห้า กิ๊ฟท์ ธิติยาหรือกิ๊ฟท์ T-Skirt รับบทเป็นแม่อังแม่ของแจน ภายนอกดูเป็นคนนิ่งๆ แต่เมื่อเล่าเข้าปากก็กลายเป็นคนโมโหร้าย แม่อังจึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แจนเป็นเด็กเย็นชา มาร่วมลุ้นกันได้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวของคนทั้งสองเจนนี้จะจบลงเช่นไร ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเกิดแก่เจ็บโต ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องไทย พี บี เอส และรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน วีพา ดอท มี ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ Kwang ด้วยนะคะ และสามารถกด donate มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย